ต่อย ต่อย
ศูนย์ห้านี่พกตัวเดียวเหรอ
โดยต้องอัพของเพิ่มครับตอนนี้อัพอัพแค่นี้ก่อนไม่ไหว
ฮะ โอ้โห
ไม่อัพมากกว่านี้
โอ้
ให้เรื่องมันเยอะกว่านี้ก่อน
เกิดมาบนกองเงินกองทองจริงนะ เราลูกชาวนาเลย
ที่ลบนี่ผมว่า ขายเนี่ยไม่ได้เก็บไว้เท่าไหร่หรอกครับ
สี่ห้าผมไม่พอ
แค่แดงช่วยเพิ่ม เอ พี ดี ครับจุดได้ ห้าถึง
ไม่ใช่
ความเป็นที่น้อง
นะ หรือซื้อร้านสิบเดียว
ไม่ใช่ผักไม่ได้ผัก
มือมือ มือมือ ถุงมืออ่ะ ไม่ใช่ถุงมือนี่ไง ไม่ใช่ของหมัด เสื้อชุดอะ แขน
ไม่เอาที่ได้ได้ของเวฟเรื่องสามสิบที่ไม่ได้
อ๋อมันไม่แรงนะ
สี่ห้า
ไม่ฝันหรอก